ต่อมาค่ะมาดู โอ้โหแม่ค้านะคะแม่ค้าขายรองเท้าเนี่ย ต้องร้องไห้เลยนะ เพราะว่าพอเจอน้ำมาแบบนี้หลังฝนตกนะคะทำให้ข้าวของของแม่ค้าที่เขาเตรียมจะส่งลูกค้าเนี่ยเสียหาย ในแอปพลิเคชัน TikTok ท่านหนึ่งค่ะก็โพสต์คลิปร้องไห้ขอโทษลูกค้าเลยเนื่องจากว่าฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมโกดังแถวแถวรามอินทราแล้วสินค้าเนี่ยเสียหายเยอะเลยแล้วเรียกว่าอาจจะส่งของไม่ทันเสียหายเป็นล้านกับน้ำท่วมครั้งนี้น้ำมาเร็วมากจนเก็บของไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูคลิปกันก่อนเลยนะคะว่าแม่ค้าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
พี่ๆทุกท่านคะเมย์จะบอกว่า สำหรับใครที่โอนเงินมานะคะค่ารองเท้ามันมีอาจจะส่งช้าให้นิดนึงนะคะ พอดีน้ำท่วมโกดัง น้ำท่วมสูงมาก ตอนนี้ในโกดังแบบเปียกไปหมดเลยค่ะ อยากจะบอกลูกค้าว่า ถ้าเกิดว่าท่านไหนโอนเงินมาแล้วยังไม่ได้จะส่งที่ร้านต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีวันนี้ฝนตกแล้ว น้ำท่วมโกดังค่ะ โอ้ย น้ำท่วมหมดเลย ลูกค้าท่านไหนที่สั่งของไว้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง รองเท้าแห้งเรียบร้อยแล้วว่าหนูจะรีบจัดส่งนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่โอนเงินมานะคะก็ต้องขอไว้ด้วยถ้าเกิดว่าอาจจะจัดส่งให้เราพรุ่งนี้ไม่ทันนะคะเพราะว่า คือตอนนี้น้ำท่วมสูงมาก โอ้ย วันที่6 เดือน 9นะคะ คือ น้ำท่วมโกดังหมดเลย หมดค่ะเป็นล้าน
โอ้เราเห็นใจผู้ประกอบการนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ประสบปัญหานี้คือมันก็เป็นเรื่องไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไวขนาดนี้นะคะบางคนเขาค้าเขาขายเนี่ยเขาเตรียมของจะส่งลูกค้าแล้วมาเจอน้ำแบบนี้เนี่ยก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะคะ ยังไงค่อยๆแก้ปัญหากันนะคะนี่ค่ะ เขาก็เล่าให้ฟังนะคะแม่ค้านี่ของที่จะเตรียมส่งลูกค้ากัน คือในคลิปเนี่ยแม่ค้าร้องไห้นะคะแล้วสินค้านี่ก็เป็นรองเท้าถูกน้ำแบบลอยเกลื่อนเลยอย่างที่เห็นนะท่านผู้ชมนะดูสิ โอ้นี่บางชิ้นเนี่ยยังไม่ได้แพ็คเข้ากล่องเลยนะคะแล้วก็พยายามบอกลูกค้าว่าใครที่โอนมาเนี่ยต้องขอโทษด้วยถ้าอาจจะจัดส่งช้าทางร้านก็ต้องขออภัย นี่ค่ะ นี่ท่านผู้ชมก็รายงานหลายๆพื้นที่มานะคะโอ้ท่านผู้ชมบอกว่าบางจังหวัดท่วมสูงเป็นเดือนเลยสวัสดีคุณช่างปอนนะคะสวัสดีคุณช่างปอนสวัสดีคุณเลวัตสวัสดีคุณเอคุณนพวงศ์แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ และทุกๆท่านเลยนะคะใน Facebook เช่นกันนะคะทั้ง YouTube ข่าวสดแล้วก็ Facebook นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคุณทองดีค่ะแฟนคลับรายการของเราคุณมะขามบอกว่าพิษณุโลกกำลังตกโอ้นี่นะคะนี่คุณรัตนาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณลีโอโซดาสวัสดีค่ะคุณสมจิตสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าฝนยังไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนหลังจากนี้ต้องเรียกว่าเป็นการรับมือเลยโกดังที่ไหนครับที่รามอินทรานะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ที่แม่ค้าเขาเล่าให้ฟังในแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยที่รามอินทรานะคะ กรมอุตุประกาศฉบับที่8เตือนมรสุมกำลังแรงค่ะโอ้ได้ยินแค่นี้เนี่ยใจคอก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ปรากฏว่าวันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบนแล้วก็จะมีผล ไปอีกไม่ใช่แค่วันนี้สิวันนี้วันที่ 7 8 9 ไปถึงวันที่ 9 กันยายนนะคะโดยฉบับที่ 8 บอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะทำให้ร่องมรสุมกำลังแรงเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลเน้นๆเลยนะจ๊ะภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกที่สะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่รุ่มในระยะนี้ไว้ด้วย อ่ะ เตือนกันทุกภาคเลยนะคะ กรุงเทพปริมณฑลแน่นอนนะคะเดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกเย็นนี้นะวางแผนการเดินทางกันด้วยนะคะท่านผู้ชม มีนัดนะคะจะล้างรถซักผ้าอะไรก็วางแผนกันให้ดีๆนะคะ ก็เฝ้าระวังกันให้ดีๆรอฟังทั้งกรมอุตุแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ อ่ะเรื่องของน้ำยังไม่หมดใช่ไหมยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าก่อนจะไปการเมืองเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่นักการเมืองต้องไป นั่นก็คือรัฐสภาของเราเนี่ยเป็นรัฐสภาแห่งใหม่ใช่ไหม แล้วเรื่องของน้ำรั่วเนี่ยก็เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ทีนี้เนี่ยปรากฏว่า เหมือนจะมีการแชร์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอออกมาอีกแล้วนะคะ เป็นภาพน้ำนองพื้นภายในรัฐสภาระหว่างเกิดฝนตก เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ เป็นช่วงเวลาที่พนักงานทำความสะอาดเลิกงานกันหมดแล้วแม้ฝนตกไม่แรงแต่ทำให้มีน้ำเจิ่งนองตลอดแนวทางเดินบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาที่เปิดประตูออกไปสู่โซนกลางก่อนจะถึงสระมรกตที่เป็นจุดกึ่งกลางของอาคารรัฐสภา ปัญหานี้ยังเกิดขึ้นซ้ำซากค่ะ คุณวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีคนหวังดีส่งภาพและคลิปมาให้กับคุณวัชระเพชรทองนี่ เขาอ้างแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุแบบนี้มักจะมีคำถามตามมาแน่นอนนี่หรือคืออาคารรัฐสภาของประเทศไทยที่มีมูลค่าถึง 12,280 ล้านบาท รัฐสภาหมื่นล้านนะคะตัวเลขนี้ ผู้รับผิดชอบทั้งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้รับเหมาผู้ตรวจรับงานไม่รู้สึกอับอายหรืออย่างไร พอจะมีคำตอบให้ประชาชนผู้เสียภาษีบ้างหรือไม่ฝนตกทีไรได้อับอายกันทุกครั้งนับจนถึงวันนี้ใช้เวลาก่อสร้างถึง 3,378 วันยังไม่เสร็จทั้งที่สัญญาก่อสร้างเพียง 900 วันเท่านั้น นี่นะคะนี่เป็นภาพที่คุณวัชระเพชรทองเนี่ยเปิดเผยนะคะว่ามีคนหวังดีส่งภาพและคลิปมาให้ นี่ค่ะ รั่วอีกแล้ว รัฐสภารั่วอีกแล้ว นะ ก็ใช้งบไปก็ เยอะนะเยอะนะ 12,000 อ่ะ 12,000 จำนวนวันก็ 3,000 กว่าวันใช่ไหม 3,000 กว่าวัน เอาเดี๋ยวคนที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบกันดูนะคะเราก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้นะเป็นห่วงคนที่ต้องไปทำงานที่รัฐสภาด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ